ในสภาวะการโลกปัจจุบันที่มีความผันผวน โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย จึงขออัญเชิญพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นหลักคิดนำทาง ขับเคลื่อนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สู่การพัฒนาอย่างเหมาะสม ใน 4 มิติ คือวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมอย่างยั่งยืน โดยการกำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงาน แบบบูรณาการ และเน้นการมีส่วนร่วม รวมถึงเตรียมการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังได้สร้างฐานการเรียนรู้ เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ และส่งต่อพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และการนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแพร่หลายในชีวิตประจำวันต่อไป ในด้านการบริหารงานในสถานศึกษาของโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย ได้อัญเชิญหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นปรัชญานำทาง โดยบูรณาการกับอัตลักษณ์โรงเรียน และพัฒนากลายเป็นโคกกระเทียมโมเดล ที่มีการบริหารจัดการเชิงระบบ ตามวงจรคุณภาพ PDCA ของเดมมิง ภายใต้แนวคิดหลักตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ มีกระบวนการทำงาน เริ่มต้นจากการวางแผน Plan ที่เน้นบริหารจัดการ โดยใช้หลักปรัชญาและความรู้เป็นฐาน หรือ Knowledge Organization Keystone การปฏิบัติตามแผน Do เน้นสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างคณะครูและนักเรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่นักเรียนสนใจ และอยากมีส่วนร่วม หรือ Keen on Activity การตรวจสอบและพัฒนา Check โดยตรวจสอบกับวัตถุประสงค์ของการขับเคลื่อนผ่านการคิด และทำที่สะท้อนถึงประโยชน์สุขร่วมกัน และประโยชน์จากการสร้างภูมิคุ้มกัน การตระหนักรู้ และการเดินอยู่บนทางสายกลาง และการดำเนินงานอย่างเหมาะสม Act เพื่อให้เกิดสมดุล 4 มิติ ทางวัตถุ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สำหรับโคกกระเทียมโมเดล ได้ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความเข้าใจ และเป็นทิศทางการขับเคลื่อนร่วมกัน โดยมีเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม เป็นปัจจัยนำเข้า Input ที่สำคัญ และมีหลักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน เป็นหลักคิดด้านกระบวนการ Process และเน้นผลลัพธ์ Output คือความสมดุล 4 มิติ อย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับโรงเรียนที่มาศึกษาดูงาน ให้โรงเรียนภายนอก ดังนี้ 1. คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดดงสวอง 2. คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวรนาถศึกษา 3. คณะครูและนักเรียนโรงเรียนพระนารายณ์ 4. คณะครูและนักศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีละโว 5. การประชุมประจำเดือนของอบต.ท่าแค 6. การประชุมผู้นำองค์กรในการทำแผนพัฒนาชุมชน ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเทศบาลเมืองลพบุรี 7. เป็นวิทยากรแกนนำในการขับเคลื่อนขยายผลให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 5 นอกจากนี้ยังเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่คณะครูโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยอธิบายในการประชุมประจำเดือนของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ในด้านการประพฤติตน ผู้บริหารโรงเรียนประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ร่วมงาน คือไม่ฟุ่มเฟือย ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน มีแผนการใช้เงิน มีความขยันหมั่นเพียร เป็นตัวอย่างในด้านการครองตน ครองคน และครองงาน ให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานบุคคลภายนอก ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหารที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2558 ได้รับรางวัลเสมาปปส.ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2558 มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับประเทศ ประจำปี 2560 ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเข้ารับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม สำหรับผู้บริหาร ประจำปี 2561 สำหรับการบริหารจัดการโรงเรียน ผู้บริหารมีการจัดประชุม วางแผน แบบมีส่วนร่วมทั้งระบบ กำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย มุ่งเน้นคุณธรรม นำความรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล มีการบูรณาการหลักคิด หลักปฏิบัติ สู่แผนปฏิบัติงานประจำปี มีกิจกรรมครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ และกลุ่มบริหารทั่วไป อย่างเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของโรงเรียน นอกจากนี้ผู้บริหารสถานศึกษายังให้ความสำคัญกับผู้ร่วมงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนภายในองค์กร ภายนอกองค์กร โดยได้ประสานเครือข่าย และจัดอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นพี่เลี้ยงวิทยากร ร่วมกับครูและนักเรียนแกนนำของโรงเรียน ให้ความรู้กับโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 5 และโรงเรียนเครือข่ายที่อยู่ใกล้เคียง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนของโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง คือสามารถเป็นวิทยากรในการพัฒนาครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ และการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติต่างๆในโรงเรียน โรงเรียนเครือข่าย และโรงเรียนอื่นๆ ที่มาศึกษาดูงานได้อย่างถูกต้อง โดยครูทุกคน มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และทำแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการสอดแทรก หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกระดับชั้น และสามารถนำไปเผยแพร่เป็นแบบอย่างได้ โดยแต่ละฐานการเรียนรู้ ได้ออกไปขยายผลที่หน่วยงานทางการศึกษาอาชีวศึกษา ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว โรงเรียนในสังกัดเอกชน ได้แก่โรงเรียนวรนาถศึกษา โรงเรียนในสังกัดเทศบาล ได้แก่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเขาพระงาม โรงเรียนในสังกัดสพป.ลพบุรี 1 ได้แก่ โรงเรียนวัดสิริจันทร์ โรงเรียนวัดดงสวอง โรงเรียนในสังกัดสพม. 5 ได้แก่ โรงเรียนบ้านข่อยวิทยา โรงเรียนพระนารายณ์ นอกจากนี้ ครูยังสามารถถอดบทเรียน จัดทำเป็นสื่ออย่างต่อเนื่องและหลากหลาย เช่นการจัดทำ VDR เอกสารแผ่นพับ มีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย จัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ รวมทั้งครูแกนนำทุกกลุ่มสาระ เขียนเรื่องเล่าของครูในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการจัดการเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน และทำตัวอย่างการออกแบบการเรียนรู้ เพื่อสร้างหลักคิดพอเพียงให้กับนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง นอกจากนี้ นักเรียนแกนนำของโรงเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการขยายผลภายในโรงเรียน และภายนอกโรงเรียน เช่นผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนแกนนำ ได้ไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 33 โรงเรียนปิยบุตร โรงเรียนหันคาพิทยาคม โรงเรียนแก่งคอย โรงเรียนสุธีวิทยา โรงเรียนหนองม่วงวิทยา นอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่มีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียงจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น90%และถ่ายทอดขยายผลไปยังครอบครัว ชุมชน โรงเรียนอื่น ๆ อย่างหลากหลาย รวมทั้งมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่บูรณาการสอดแทรก หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รายวิชา และครบทุกระดับชั้น ในด้านการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง เช่นนักเรียนแกนนำ ได้แนะนำให้นักเรียนในโรงเรียน มีความสามัคคี และมีวินัยในการทำงานกลุ่ม ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด พร้อมทั้งนักเรียนแกนนำ เขียนเรื่องเล่าการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ นอกจากนี้ นักเรียนทุกคนของโรงเรียนมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง คือมีวินัยในการใช้จ่าย มีการฝากเงินในธนาคารโรงเรียน จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการทำประโยชน์เพื่อสังคม เช่น กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมความดีของฉัน กิจกรรมเด็กดีสีคอลอ ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ มีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้สถานศึกษา ชุมชน สังคม ดำเนินการสืบทอดสานต่อ รักษาวัฒนธรรมไทย และมรดกของชุมชน ส่งผลให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะ อุปนิสัยพอเพียง ในการดำรงชีวิต นอกจากนี้ หน่วยงานที่ให้ความร่วมมือ และให้การสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญ คือหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 5 เช่นมีการจัดการอบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง ต้นแบบ และศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ผลที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานอื่น และหน่วยงานต้นสังกัด ทำให้บุคลากรในโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียง มีวิถีชีวิตพอเพียง มีโรงเรียนเครือข่ายสถานศึกษาพอเพียงเพิ่มขึ้น โรงเรียนผ่านการประเมิน จากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2554 และต่อมาได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 5 ประจำปี เกิดใต้ร่มไตรรงค์คงหน้าที่ รักศักดิ์ศรีมีวินัยไม่เสื่อมสูญ คุณธรรมดำรงไว้ให้สมบูรณ์ กราบเทิดทูน ปรัชญาความพอเพียง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริ เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้พสกนิกรชาวไทยได้น้อมนำมาเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต